บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบสอง ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ข้าพเจ้านายนพรัตน์ พุ่มมณี ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัฏฐาจันคัตตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมคทังสักเคกาเมจโรเปคิริติคารตเทตันทลิเควิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตตุวนาคคาเท เคหวัตุงหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชารทระวิสเม ยะขคันทัพพนาคาทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิวนะวจนังสาวะโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถอาทิตาคาถา มหาการุณิกาติโกนาโถหัตตายสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกกุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะหรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปาติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัทโขจตุนังสุทธาวสากายิกานังเทวนังเอตถะ โหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเหหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิสัสหิ จโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปาติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมยันติเวนะภควาเตนุปะสังคเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยยาถาปินามะภรวา ปุริโสสัมพิ สัมมันชิตวางวา พาหังปลาเสยละปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาสวยสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปา ตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนาสมังเทวกายาสมาคตาอคตัมหะ อิมังธัมมะสมยังทักขิ ตาเยวะอปราชิตสัมคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอนัตตโนอุชุกมลังสุ สารทีวะเนนติขเทตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลัง โอหัจจมา เมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังศาสนังคเตเส นะเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมุนะมุสังเทหัง เทวกายังปริปูเสสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุ โลกตาตุสุเทวตาสันนิปาติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงตันติ อตีตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาอาเหสุง เสยยาธาปิไมหังเอตลาหิเยปิตะภิกขเวภวิสติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาภวิสันติเสยยาธาปิไมหังเอตระหิ อาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามามิติจยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาทสาธุกังมานะศิลาโกทะ ภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจันโสสงภควะเอตทะโวจะ สีโลกมนุษย์กัสมิยัตถภูมาตถาสิตาเยสิตาสิริทัปลัง ปหิตตตาสมาหิตาปุถุสีหวาลันลีนาโลมะ หังสาพิสัมพุโนโอทะตมะ นะสาสุตตาวิปัสสนะนามานาวิลาปิโยปัญจสเตยตวาวาเน กาปิลวัตเวตาโต อามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตตัมปาตุลาหุยานังอามานุสาสนัสนังอเปเกสตมัตถคุงสหัสสังตถาอัตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมะ นุสานมัตถสุงอเปเกนานมัตถคุงทิสาทพะอุภาอหง ตันจะสพังอภิญญายะวาวกิทวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายะอภิกันเตเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปปโสสัตตสหัสสาวายคากุมมากปิลวัทวาอิทิมันโจทุติวันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง จะสหัสสาเหมตตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสราสสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสมิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนัง ปีโยนังสตะสหัสสังยักขานังปริยุ ปัสสาติกุมพิโลราชคหิโกโสภคสมิตังวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตะรัตโตปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราโชยสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภหโวอินทมามามหพลาอิทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจจิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิปัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาติสังทตะรัตโตทิทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนาวิรูปักโขกุเวลอุตลังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตตละมานาอัตตังสุวเน กปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจนิจาสถา มายากุเรนตุเวเรนตุวิภูจวิภูโตสห จันทโนกัมมเสโถจะ กินนุมันตุนิมันตุจะพนาโถโอปานันโจ จะเทวสุโตจมัตตริจิตตเสโนจะคันตโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโลสุริยวัจสาเอเตจันเจจราชาโนคันตปัสสหราชุภิ โมทมานาอาภิกามงภิกขุนังสวิติงวนังอาถาคูนภาษาอาคาเวสาลาสหตัชกากัมพะรัสสลาอาคูปยาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคูยสัสสิโต เอราวันโนมหานาโคโอปคา สมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาสะทันติ ทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขู เวหายสเตวนะมัจฉปัตตา จิตตาสุปนาอิติเต สนามังอภยันตานา นาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปาวหยันตานาคาสุปันนาสารณมกังสุทัง ชิตาวชิตะหัตเถสุมะ สมุทังอรุลาสิตา ปาตโลวาสาสวัสเสอิทมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปเจติสุจิตติจะปหาราโทนะมุสีสห จะตัญจะ ภาลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวะภลิงเสนังลาหุพัทธามุปาขมุง สมโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโช วายโยตถาคมงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสห เมตตกุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนตุจะเทวาสหลีจะอสมาจะสุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูสุภคิตา นักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะ ลาหกาวาสุนังวาสโวเวโตสักโกปาคะบุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสหภูเทวาชาลามัคคิริ สิขาลิวะ อริทกะจโลชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอัจจุจาจะอเนชกา สุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทมันโตชุติวันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตตมาคิทธาปโทสิกาอาคูอาคูมโนปโทสิกาอาทาคูหาลโวเยวา เยจโลหิตะวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทามานังอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาละคชามิสกายะ ยสัสสิโนทฐานังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโนอุจิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามหากตกายายสัสสิโน สัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอาคูอถาคูมะละนิมิตาทัสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิจมันโตชุติวันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สันเทเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโน นาวัญญเวนะอาคันชงเยจันยาย สัทธิสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินนานะ มาสวังทักเข โมคะตะลังนาคังจันทังวะอสิสาติทัง สุภมะปรมัต โตจะปุตตาอิติมัทโทสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะ สมิติงวนังสหัสพรหมังมโนกาลัง มหาพมมาพิติจติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัเตถะอิสระอาคูปัญเจกวะสวัตถิโน เตจัญจะมัตโตอาคาหริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกเต สินเทเทเวสพัมมะเกมะละเสนาอภิกามิ ปัสสะกันสัสสะมันทิยัง เอทะคันทะพันธะ ลาเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรธมาโวบุญจินตาโกจินังอิติตเตมหาเสโนกันนะเสนังอเปยสิปนินาตระมหาราชสตัง กตวานะเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิสุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโธอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวาวกิตวาวะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานธาภิกขโว เตจะอาตัปปมะกะลุงสุตวาพุทธสาสนัง วีตลาเคหิปกามงเนสัง โลมัมปิอินทยงสัพเพวิชิตคมัง สังคามา พยาติตายสัสสิโส โมทันติสหภูเตหิสาวกาเชตเนสุตาติ